เป็นคนหนึ่งที่ติดชากาแฟหนักมากๆ อย่างต่ำก็คือ 2-3 แก้วต่อวันนะคะทุกคน แต่บอกเลยว่าหุ่นฉันไม่พังนะจ๊ะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยดีๆ ที่พกไปทุกที่ นี่เลย Lifetech Fiberry รสน้ำผึ้งมะนาว ตัวนี้เขาจะมีมาถึง 2 ขนาดนะคะทุกคน กล่องใหญ่จะบรรจุถึง 10 ซอง ส่วนกล่องเล็กจะบรรจุ 3 ซอง บอกเลยว่าพกพาสะดวกมากๆ กล่องเล็กเขาเป็นขนาดพกพานะคะทุกคน ไม่ว่าจะไปคาเฟ่หรือว่าไปทานอาหารที่ไหนก็พกเจ้าตัวนี้ไปได้ตลอดเลยนะคะ เมื่อก่อนเราเป็นคนหนึ่งที่กินจุกจิกนะคะทุกคน ขับถ่ายยากมากๆ แต่พอมาเจอตัวนี้บอกเลยว่าปัญหาเหล่านั้นได้หมดไปแล้ว ตัวนี้นะคะทุกคนเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ซองแรกเลย เขาจะช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ ล้างสารพิษที่ตกค้างในลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น หุ่นดี พุงยุบ ใส่ชุดอะไรก็มั่นใจ แถมยังช่วยทำให้ผิวพรรณของเราดี สดใส มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดที่มีประโยชน์ ตัวนี้นะคะ คอเลสเตอรอล 0% ไขมัน 0% และยังช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ชนิดดีในระบบทางเดินอาหารอีกด้วย
และตัวนี้นะคะทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ที่แอปส้ม แอปฟ้า หรือทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย เราทิ้งชื่อเพจไว้ด้านล่างนี้เลย